คุณผู้ชมคะไปดูความปลอดภัยของการเดินทางท่องเที่ยวกันบ้างนะคะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะนักท่องเที่ยวชาวเนเธอร์แลนด์อายุ สิบแปด ปีเขาหายไปจากครอบครัวนะคะพลัดหลงระหว่างที่เดินทางไปเที่ยวเขาหงอนนาคอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ค้นหานะคะพบว่าเขาพลัดตกเขาลงไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตรแล้วก็เสียชีวิตค่ะ นี่คือสภาพหน้าผาของเขาหงอนนาคที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีชะง่อนหินด้วยอยู่ในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นจุดที่พบว่านักท่องเที่ยวชาวเนเธอร์แลนด์อายุ สิบแปด ปีเขาพลัดตกลงไปร่างเนี่ยไปติดกับซอกหินระยะความลึกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรค่ะโดยก่อนหน้านี้พ่อแม่ของนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวเนี่ยเขาแจ้งเหตุนะคะบอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยหายตัวไปติดต่อไม่ได้หลังจากที่พ่อแม่เนี่ยลงมาซื้ออาหารแล้วก็จะนำกลับขึ้นไปให้ลูกชายเพราะลูกชายบอกว่าหิวนะคะและเมื่อกลับขึ้นไปยังจุดที่ลูกรออยู่ก็ไม่พบตัวลูกชายแล้วแล้วก็พยายามโทรหาแต่ว่าลูกชายเนี่ยไม่รับสายจึงได้แจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่อุทยานช่วยกันตามหาแต่ว่าก็ยังไม่พบตัวนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางอุทยานก็ทำการปิดห้ามนักท่องเที่ยวขึ้นไปท่องเที่ยวเขาหงอนนาคเป็นการชั่วคราวเพื่ออำนวยความสะดวกในการค้นหาผู้ที่สูญหายไปแล้วก็จัดแบ่งทีมกู้ภัยค้นหาเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเดินเท้าส่วนกลุ่มที่สองก็ใช้วิธีการโรยตัวมาจากด้านบนยอดเขาเพื่อทำการค้นหาตามจุดที่คาดว่านักท่องเที่ยวนี่จะพลัดตกลงไปจนกระทั่งทางกู้ภัยแจ้งว่าพบนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวแล้วแต่ว่านอนเสียชีวิตอยู่ในซอกหินใต้หงอนนาคสูงจากพื้นประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ สาม ชั่วโมงจึงจะสามารถนำร่างขึ้นมาได้ เส้นทางเขาหงอนนาคมีจุดที่เป็นอันตรายทำให้อุทยานต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตือนนักท่องเที่ยวห้ามออกไปถ่ายรูปบริเวณยอดเขาเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุพลัดตกหน้าผาลงไปแล้วก็มีการทำไม้กั้นแล้วก็ขึ้นป้ายห้ามนักท่องเที่ยวออกไปถ่ายรูปเพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่อุทยานเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยที่ทำแบบนี้เพราะว่าก็มีประสบการณ์นะคุณผู้ชมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เคยมีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันวัย สามสิบเอ็ด ปีก็พลัดตกหน้าผาเสียชีวิตและปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะมีนักท่องเที่ยวชาวยูเครนสองคนก็ไปเที่ยวเนี่ยค่ะแต่ว่าหลงป่าบริเวณที่เขาหงอนนาคนี่แหละค่ะ